ทั้งหมดเลย
ลุงช่างลุงฟื้นลุงหวาน
ครับผมครับครับ
เห็นไหมเขาบอกให้เมียนพระเมียนพระอะไร
Happy birthday
ครับผม
Birthday
เดินทางปลอดภัย
อะไรรู้นะ
เห็นไหมไปแซวเขาอีก
เตรียมไปบาวแดงครับลุง
จริงเปล่า tomorrow กี่โมง
มีหลักฐานอยู่ในไลฟ์สดทุกช่องนะ
ไม่ใช่มา บอก see you tomorrow tomorrow afternoon
ลุงช่าง
ลุงรู้ทัน afternoon afternoon เนาะเดี๋ยวนี้
ลุงรู้ทัน
FC แอดลอมลงก่อนนะชั่วโมงนึงแล้ว
พี่พี่ตรงมันทุกอีพวกพี่พี่อย่าไปข้าว
คุณ FC นะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณสุปองสวัสดีค่ะนะคะ
โต๊ะพี่โต๊ะอะไรนะ
VIP
เออ VIP นี่โอ้ยนั่งนั่ง
ตัวโต
นั่งคัดตะหมอบด้วย
ฮะตะหมอบคืออะไรแม่
ตะหมอบนี่นั่งพับเพียบ
อ๋อ
ภาษาภูไทยนี่เขาบอกว่านั่งตะหมอบ ตะหมอบนี่พับเพียบ
ค่ะ
นั่งตะหมอบตอบขา
เออ นั่นแหละ ชาวภูไทยเขาว่า ถ้าหาสามีก็ต้องหาแบบนี้
อ้าวเหรอ
เออ
อ้าว จริงเหรอ
จริงแต่ว่าคนแกล้งก็ทำเขาแม่พ่อเราบอกว่าให้จับมือผู้ชายละลูบลูบดูถ้ามือชาละคนนั้นขยัน ทีนี้เขากินข้าวไม่ล้างมือไง คนนั้นมันขี้เกียจเลยเลือกผักได้กินบ้งเขาว่า
เลือกผิดเลยงานนี้
อืม
แม่คำใสนินทาพื้นแล้วเนี่ย
ใช่ นินทา
แสดงคืนนั้นพ่อพื้นลืมกินข้าวลืมล้างมือ แม่คำใสลูกดูโอ้มือสะอาดแสดงพ่อพื้นขยัน
ขยัน
มือนั้นลืมล้างมือผู้สาวขอจับมือก่อนเป็นบ่พอ ผู้สาวมาขอจับมือนะผู้บ่าวอ่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค1 ชั่วโมงแล้วขอบคุณทุกคนนะคะ
อ้าปากถึงแล้วที่บอกเดี๋ยวขอล้างมือก่อนอ้าวขอจับมังกรน่ะ ย่านเขา
ลุงช่างพูดอะไรกับ FC ก่อนลงอ่ะ
รักนะ
มาครับ
คาราบาว
ลงก่อนนะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบายสำหรับไลฟ์ของแกนะคะ1 ชั่วโมงแล้ว
อย่าลืมไปดูคลิปจนจบให้พี่ลาวันด้วยนะคะ
จ้า
<laughs>
อะไรคะ
จะพองยังไงตอนนี้บวม
เออ
จะบังพองบังพองอะไรบวมเอาเรื่องผ้าลุงวาง
เอาก็กินเนื้อย่างและไม่ได้รับนะเลย
อะไรเปรี้ยวนะ
อันไม่ได้ยินท่อมได้ยินเดี๋ยวนี้
แล้วตอนนี้
เออวานนี่เลย ได้สีขาว สีดำแดง สีน้ำเงิน
หมูเนี่ยหมู
ได้ได้
พอแล้วครับพอแล้ว
เอาเบอร์เพนเหรอ
น้ำซุปตรงเสือนี่มัน
เอา
เส้นก็ยัง
วุ้นเส้นอะไร
ผักเจ้าก็เหลือเท่าเดิมอยู่เลย
พี่แปงก็ยังเยอะ
ค่อย
ไม่ได้
มันเบอร์เพนเหรอมันใสน่ะ
เอาไปผัดผักบุ้งเนี่ย
ว่าบอก
ผักบุ้งไฟแดง
โอ้เสื้อสีขาวผู้ชายไม่ได้ได้
แรงแล้วก็ฟูไฟขึ้นพี่เจนี่สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องล้อมไม่ได้คุยหลายวัน คิดถึงอยู่เด้อ
เงินเบิด
ให้น้องเสมอ
สวัสดีค่ะคุณภาษาอังกฤษ
คุณภาษาอังกฤษ
นี่ละดีนะคะคุณอภิรดีนะคะคุณอภิรดี
ย่างด้วยกันเด้อ